น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ ตรงกับเช้าวันหยุด สุดสัปดาห์ครับวันเสาร์ที่ 3 เดือน มกราคมปีพุทธศักราช 2569เนาะเสาร์นี้ ในวันเดินทางเช่นเคย
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่ครับ
มื้อนี้วันเกิดพวงมณีพี่น้อง Happy Birthday
สวัสดี Happy Birthday ครับ
มาเก็บพวก
พวงมณีพี่น้อง เอา Happy Birthday พวงมณี
ใครอยากจะร่วมอวยพรวันเกิดพวกวันนี้เอาเข่ามาบัดนี้เข่ามา
ไปความมาเกิดได้นะครับ
นะครับขอบคุณทุกการติดตามตลอดปี 68วันนี้ครับมาเริ่มปี 69 วันที่ 3 แล้ววันนี้ ถามมาอีกปีหนึ่งปั๊บแบบเดียวเลยเนาะ
นั่นบอก
เฮาบ่มีอิหยัง หยุดอยู่กับหม่องโดยเฉพาะวันเวลา มันก็จะไปอย่างนี้ก็มาเรื่อยๆเนาะบ่มีอิหยังมาห้ามได้
เดินหน้า ไปเรื่อยๆ
ฮอดเวลาตะเว็นก็สิมาฮอดเวลามันก็ตก
ตามกาลเวลา
มันตามกาลเวลา
เพิ่นว่า Happy Birthday เจ๊พวง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะครับผม
Birthday พวงมณีร่ำรวยเด้อมีความสุข
ขอบคุณครับผม ตรงบังไหม
มาดงบับ ต่อไปก็จะเป็นพระธาตุนาดูน หิน
วันใหม่ไป ออกรถละเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ใส่ปีใหม่เลยติ
เอาสุกๆหมานๆ
มาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดเฮงเฮงปังปัง
ดีใจนำพี่น้อง
นิดหน่อยเก่งเนาะ หาเงินหาคำ มีรถมีล่ามีบ้านมีซอง โอ้ เก่งเจ้าของจะเป็นเผาไว้ตายมันยังวะ
สำบายดีพ่อยุทธแม่ติ่ง birthday พวงมณีเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
เดเปิดเด
เล่นไสครับมื้อนี้วันนี้
มือนี่เรียนอยู่อำเภอหนองกรุงศรีครับ
น้องกรุงศรี
ศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ มาหย่อนทางนี้เราก็จะเป็นเพื่อนกันตีกลับมาทำชุมพวง
พี่ลมรักสวัสดีค่ะพ่อยุทธแม่ติ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องเสร็จแล้วก็มาสุพรรณต่อสิครับ
เนี่ย
ดวงรัตน์สวัสดีค่ะ สมจิตเดินทางปลอดภัยค่ะพ่อยุทธแม่ติ่งพวงมณีขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ วิ่ง วิ่งเส้นไปอำเภอพยัคฆ์หรือเปล่าครับ
อยากว่าปีครับ อยาก ว่าปีสารคาม
Happy Birthday น้องพวงมณีเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยตอนนี้มันเครียดหลังคาหลายผักหลายสัตว์
สัตว์นี่
เมื่อวานไปงานปิดทองฝังลูกนิมิต9วัดในวันเดียว ได้ไปกราบหลวงปู่เสือ
อ่า
วัดป่าด้วยภายในวันเดียว9วันเอาสาธุสาธุจ้าสาธุเนาะ
คือเก่งแค่ คือเก่งเดี๋ยวเก่งยังก็จะเล่นฮอดเก้าวัดได้
เนาะ
มันธรรมดา
ป๋าทวน <laughs> ป๋าทวน
ฮะ เออบัดวันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม
ป๋าทวนหวัดดีปีใหม่ค่ะหวัดดี่ปีใหม่ค่ะ
รวยครับรวยไม่ธรรมดาได้วิ่งเก้าวัดได้เนี่ย